ตำแตง พี่น้องมาเด้อจ้าเด้อเครื่องเคียงก็มี ผักที่ไปเก็บมานะคะ ผักป่ากุ้งแล้วก็แซลมอนขนมจีนตำแตง รวมมิตรนะคะ วันนี้มาเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องสาวกก Channel พี่น้องเมื่อนี้มากินตำแตงเนาะพี่น้อง ตำแตงค่ะน้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็เครื่องเคียงก็สิมี ผัก ผักป่าที่ไปเก็บมานะคะ อันนี้คือผักหยังฮู้บ่คะพี่น้องใครรู้บอกหน่อยค่ะ หญ้าหวานพี่น้อง แล้วก็ มีถั่วงอกค่ะ แล้วก็ พริกหยวกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แซลมอนแล้วก็กุ้งนะคะเด้อ มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ อ่ะลืมเอาวาซาบิมาค่ะ อะไรวะคือว่า บ่เอิญนะคะ มาเด้อจ้าบอกว่าคนไทยต่างแดน คนยุโรปเนาะพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านมา กินนำกันค่ะ อืม กุ้งแดงค่ะ อยากสดน้ำค่ะพี่น้อง ทั้งกินทั้งไห้บ่ เส้นก็ยาวคักยาวแน่พี่น้อง อืม แซลมอนหวานๆค่ะ อืม นะคะ ผักป่านะคะเนี่ยที่จะให้เบิ่ง ผักผักหวานนะคะหลายท่านก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะเนาะเนาะ อืม รสชาติก็คือคล้ายๆกับ ถ้าเป็นสกกก็สิว่าเหมือนรสชาติผักกวางตุ้งเนาะพี่น้อง อืม อืม ดอกเพิ่นค่ะ กับข้าวหลายเนาะพี่น้อง เลือกเอาว่าจะทานอะไรเนาะ อืม แซ่บไปค่ะ อืม นะคะ ที่เข้ามารับชมพี่น้อง สกกเปิดบ้านอยู่ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อืมกุ้งกับตัวใหญ่ โชว์ค่ะ โชว์กุ้ง อืม เผ็ดจังซี่แหละสกกซอบ แซลมอน ชิ้นใหญ่ด้วยค่ะ อืม ผักป่าไม่ลืมค่ะเก็บมาจาก เก็บมาด้วยตัวเองค่ะ มีทางผักป่าผักป่าป่าด้วย อืม น้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำพริกน้ำปลาแดก คลุกน้ำปลาแดกค่ะ นะ อืม เนื้อหวานมาก อืม แซ่บขนาดอ่ะ อืม กุ้งแดงแซ่บค่ะ มื้อนี้ใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องหนาวแฮง หญ้าหวานนะคะ มาเลยจ้ามากินกัน หญ้าหวานก็รสชาติก็คือผักกวางตุ้งนั่นแหละพี่น้อง เพิ่งเคยกินเป็นครั้งที่สองเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะมีบางท่านถามเนาะ ผักกะผักป่ามันกินได้ไหมกินได้พี่น้อง ฝนตกทั้งลมพร้อม เปรี้ยว ทั้งเปรี้ยว ทั้งเผ็ด แซ่บ ผักป่าย่ายก่อนครับพี่น้อง นี่นะ เบิ่งพี่น้องหาแตงก่อน ตำแตงไม่เห็นเลย ควัดขึ้นมาพี่น้อง ต้นหญ้าต้นหญ้าหวาน ลืมลืมบีบน้ำมันออกพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ว่าอิ่มน้ำเกินไปเนาะพี่น้อง กินอยู่ท้อง <coughs> ก็ยังห้องพี่น้อง หนังแซลมอนพี่น้อง ลวด เพราะว่าอย่างพี่น้องเพิ่นแซ่น้ำ ตำแตงแซ่บค่ะน้ำปลาแดก อืม รสชาติหวานจ่วยๆค่ะ ขออนุญาตบีบน้ำบักนาวค่ะ อืมว่าบ่เผ็ดพี่น้องเริ่มมาค่ะ ทั้งกินทั้งหายพี่น้อง อืม เราตอนนึงพี่น้อง กินหญ้าหวาน ผักอะ ที่อยู่ต่างประเทศอะกินได้พี่น้องขอแต่ว่าเราทำให้ถูกวิธีเนาะ ก็คือต้องทำให้สุกก่อนเนาะผักตัวไหนเนาะ ที่แบบว่าไม่ ไม่กล้ากินก่อนก็ทำให้สุกก่อนเนาะพี่น้อง สาวกวกนี่ลองแล้วค่ะ แล้วก็ กินเป็นครั้งที่สอง ขออนุญาตค่ะขอกินน้ำหน่อยค่ะ สาวกวกเป็นคนกินข้าวเร็วเลยพี่น้อง นะคะ อากาศ ฝนตกนะคะพี่น้องอีหลีได้พี่น้องเอ้ยฝนตก บ้านสกกฝนตกเด้อค่ะเด้อ ตกตกแบบแห้งค่ะแห้งแห้ง ถ้าเราไม่มีรถไม่มีรถอยู่นี่ก็ไม่สะดวกสบายเลยพี่น้อง มา จำน้ำแซลมอน จำน้ำปลาแดก อืม หวานจ่อยๆค่ะ แห้งเผ็ดไปแห้งแซ่บค่ะ